เมื่อไฟไหม้บ้านคุณ เสียงไซเรนรถดับเพลิง คือเสียงแห่งความหวัง แต่รู้ไหมว่าเมื่อ 300 ปีก่อน การดับเพลิงคือการส่งผ่านถังน้ำมือต่อมือ ก่อนมีรถดับเพลิง การดับเพลิงในยุโรปและอเมริกาเป็นหน้าที่ของชาวบ้าน ใครเห็นไฟไหม้ต้องแห่กันไปช่วย ใช้ถังน้ำและผ้าเปียกตบไฟ ทำให้ไฟใหญ่หลายครั้งเผาทั้งเมือง การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นในปีค.ศ. 1666 หลังไฟไหม้ลอนดอนใหญ่ที่เผาบ้าน 13,200 หลัง ทำให้เกิดการจัดตั้งหน่วยดับเพลิงเป็นระบบ ในปีค.ศ. 1721 Richard Newsham ประดิษฐ์เครื่องพ่นน้ำแรงดันสูงแบบใช้มือหมุน เป็นต้นแบบรถดับเพลิงแรกของโลก จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1841 เมื่อรถดับเพลิงใช้เครื่องยนต์ไอน้ำเครื่องแรกถือกำเนิดในอเมริกา และในปีค.ศ. 1911 รถดับเพลิงเครื่องยนต์เบนซินเครื่องแรกเริ่มใช้งาน ปัจจุบันรถดับเพลิงทันสมัย มีระบบบันไดไฮดรอลิก สารเคมีดับเพลิงพิเศษ และเทคโนโลยีช่วยชีวิต จากถังน้ำและความหวัง กลายเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ เต็มไปด้วยเทคโนโลยี รถดับเพลิงไม่เพียงดับไฟ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการเสียสละเพื่อผู้อื่น